สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Wiki Nani Story วันนี้นะคะเราก็จะทำ challenge
เขียนหลัง challenge
เขียนหลัง challenge โดยกติกานะคะก็จะมี
ก็คือ
เราจะมีกระดาษติดหลังแบบนี้อ้าวแล้วเราก็จะมีปากกาคนละอันนี้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะต้องทำเป็นเหมือนกับว่า โจทย์สมมุติว่าเราจะมีโจทย์ให้ดู
เป็นภาพโบแล้วสมมติคนแรกก็จะเขียนหลัง
อืม
ใช่แล้วก็จะเขียนหลัง
อ่า แล้วยังไง
แล้วก็ใช้ความรู้สึกเทสเอาว่ามันแบบ
ใช่ต้องใช้ความรู้สึกของเราแล้วเราก็มาเขียนตรงกำแพงตรงนี้
เป็นภาพอะไรขีดตรงไหนต้องเขียนตรงไหนนะคะ
นี
ก็คือต้องให้เหมาะต้องให้เหมือนคล้ายกับภาพต้นฉบับมากที่สุด
่ ใช่ และวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญมาด้วย นั่นก็คือพ่อต้นอีกแล้
สวัสดีครั
ดึงดาว
วเย
บสวัสดีครับ
ดึงดาว
้
ดึงดาว
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะพ่อต้นจะเป็นคนเขียนอันนี้ อันนี้เขียนหนูนะคะมา
พ่อเริ่มก่อนนะนี่นะครับคือภาพ
ภาพแรก
ปริศนาของเราเป็นภาพแรกที่จะวาดลงไป
เฮ้ยมัน
เย้
บนหลัง
ภาพอะไรนี่เพ้อไปเองหนักมากเลย
โอเค
พร้อม
เอาทีละขีดก่อนนะพ่อ ให้น้องส่งมาถึงหนูก่อนนะ
เจ๊ต้องสมาธิ กระดาษมีแต่ความว่างเปล่า
นี่นะครับเราล่างได้มาครึ่งตัวแล้วอะไรขีดให้ใหม่ขีดให้ใหม่อย่างนี้นะ ขีดให้ใหม่
หนูก็ว่าตามรอยหนูไปแล้ว
วาดไปเลยลูกนั่นแหละ อันนี้พ่อจะวาดว่าปึ๊บอย่างนี้นะครับปึ๊บ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวพ่อจะวาดต่อแล้วนะ
ตรงล่างกันอะ
ต่อ ก้มก้มก้มนิดนึงก้มนิดนึง
ต่อแล้วใช่ไหมต่อแล้วใช่ไหม
ไม่หนูก้มโค้งหลังโค้งหลังครับลูก
ต่อแล้วนะใช่ไหมพ่อ
หนูจะได้ เดี๋ยวกำลังจะ
โอเคกำลังจะต่อ วาดแล้วหัวนี้
ทะลุเสื้อ อุ้ยโดนเสื้อเลยเห็นไหม
ตรงเนี้ย
อือหือ มี พอต้องเสร็จยัง
อีกนิดนึงนิดนึงอันนี้ก้มก่อนอันนี้ก้มก่อนยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เฮ้ยทะลุ
โอเค
พอต้องเสร็จแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยทะลุโดนเสื้อนานี้เลยอ่ะ
เจ๊เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เจ๊ก็เสร็จแล้วใช่ไหม
เพราะว่าแล้วมันต้องทะลุ
นี่นะคะก็คือผลงานที่วาดเสร็จแล้ว
โดเรมอนเนาะ
อ้าว
เออมันคือโดเรมอน
อ้าวไหนผู้ถ่ายทอดครับผู้ถ่ายทอดเรื่องราว
เรียกนึกว่าอะไร
ไหนดูหน่อย
หิมะเหรอหิมะร้องไห้เหรอ
เป็นหัวใจ อ๋ออันนี้เป็นรูปอะไรครับตอนแรกคิดว่าเป็นรูปอะไรครับลูก
ตอนแรกคิดว่าเป็นหัวใจแบบนี้
หัวใจ
ตอนแรกหนูคิดเป็นโดเรมอน
แต่อะไรไม่รู้เลยแล้วก็แบบ
แล้วจริงๆพ่อวัดพ่อต้นวาดรูปอะไร
จริงๆแล้วพ่อวาดรูปนี้ครั
กระต่าย
บ
ดูรูปต้นฉบับหน่อย ดูรูปต้นฉบับหน่อย
นี่กระต่ายนะครับนี่กระต่ายแบบ บิดเบี้ยวนิดนึง อันนี้
Snowman
หัวใจ
โดเรมอน
จากกระต่ายไปเป็น snowman เลยนะครับแล้ว
Snowman
จากกระต่ายไปเป็นโดเรมอนดีกว่า
ก็
ไม่คือตอนแรกอะ
สุดท้ายนี่คือเป็นอะไรครับ
โดเรมอน
มันนี่ก็ไม่ใช่โดเรมอนด้วย
ไม่คือตอนแรกอะคิดว่ามันอะไม่ใช่โดเรมอนคิดว่ามันแบบอวกาศเป็นรูป
อวกาศ
อ๋อ
แบบนี้เนี่ยเป็นรูปจรวดอะแต่ว่ามาดูอีกทีนึงเห็นมันโค้งๆอะก็คิดว่าเป็นโดเรมอนไงก็เลย
อ๋อโดเรมอน
โอเค ต่อไป
เรา two เป็นที่สอง
นี่คือภาพต้นฉบับของคุณค่ะคุณ Wiki
เราจะวาดรูปนี้ลงไปในหลังของพ่อต้นนะคะ
อยู่ที่คนวาดต้นฉบับนะครับจะวาดมั่วหรือเปล่า
เออหนูก็ว่าหนูวาดไม่ได้ อ่ะ พร้อมนะขีดแรก เริ่ม อ่ะขีดต่อไป ต่อไป
เฮ้ยใกล้เคียงนะ
ต่อไป ไม่ได้วะ ต่อไป โอเคต่อต่อ ต่อ
เอาใหม่ดิ
ฮะอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่
ได้ไหมเนี่ยทุกคน ให้ต่อยังให้ต่อยัง ให้ต่อแล้วนะ ต่อนะต่อนะ ต่อต่อต่อ ต่อ
เจ๊ถามจริงวาดรูปเป็นไหมเนี่ย
ว่าจริงๆไม่โกหกไม่หลอกลวงสวยที่สุดแล้ว
อ่ะเจ๊เสร็จยัง
ยัง
ไม่ใช่อะอะไรไม่รู้
ต่อไป วาดไปแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่วาดยัง ต่อ
อะไรไม่รู้นะมั่วนะลูกพ่อมั่ว
จบแล้ว
ต้นไม้
นานี่คิดว่ารูปอะไรคะ
รูปอะไรอ่ะ
นานี่ไม่รู้ว่านานี่คิดว่ารูปอะไรอะลูก
เพราะว่าต้นไม้อ่ะ
ก้อนเมฆไหม
ก้อนเมฆเหรออ่ะมายืนต่อกันยืนต่อกันเร็ว
เพราะว่าเป็นต้นไม้
ยืนต่อกันเร็วเอ้ยเจ๊อยู่คนที่หนึ่งตรงนี้สิ
อ้าวแล้วอยู่ตรงนี้
เออนานี้โชว์รูปนานี้เร็วถอยไปถอยไปหน่อย
นี่คิดว่าเป็น
ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยมันมืด
เป็นขีดค่ะ
ขีดอะไรคะ
คิดว่าเพราะคิดว่าเป็นต้นไม้
ตอนแรกอ่ะ ตอนแรกหนูเขียนเป็นภูเขาแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มี
อ่า
แบบห้ามเอาหิมะมาถล่มใส่ภูเขาแล้วก็เขียนแบน
อ่าคิดว่าต้นวาดหิมะภูเขาเพราะต้นคิดว่าเป็นรูปอะไร
พ่อคิดว่าเป็น
คิดว่าต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้เจ๊เจ๊ว่ารูปอะไรคะ
ต้นไม้ สามต้น
นี่คือภาพต้นฉบับชด
อ๋อ
จ้า
า
เพราะว่าอยู่วาดรูปเป็น
อ่ะ
ต้นไม้เหรอ
ยืน ยืนเรียงกันเลยค่ะโชว์ภาพค่ะ
ภูมิใจค่ะตัวเองวาดรูปสวยมาก
อ่ะหนึ่ง
อย่างน้อยก็ทายถูกนะคะ
หนึ่งสองสาม ต่อไปเป็น
รอบสุดท้าย
รอบที่สามนานี้จะเป็นคนวาดรูปต้นฉบับนะคะ
ถ่ายทอดเรื่องราวค่ะ
คิดว่าจะเหมือนไหมคะ
ไม่มีทาง
น่าจะได้มั้ง รู้นะรูปอะไรอ่ะ
อ่ะมา
อันนี้คิดว่าดีๆนะลูก
รูปของนานี้ก็คือชะแนน ห้ามบอกนะห้ามบอกนะเงียบๆไว้ โอเคไหมโอเคไหม เอ
อะไร
ออ่ะไป
เดี๋ยวสินะ ฮะ เอาโอเค get อยู่
เขียนไป
get อยู่มันเป็นแบบเนี้ย
หืม
ว่าแล้ว
เอาใหม่
นี่ว่าต่อเลยลูกเล่นว่าต่อเลย
รอเจอ
ฮะ อะไร
ขอใช้ฟิวดิ ฮะ
เออ
อะไรอ่ อะไรคือจุดจุดอะเป็นจุดตรงไหนอะอย่างเนี้ยเหรอ เหรอ
อะไร
อันนี้วาดต่อเลย
ไม่ใช่รูปอะไรอ่ะนี่มันมั่วมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราจะใช้สมาธิ
ฮะ
บ้านเหรอรูปบ้านเหรอ
ไม่เป็นไรอะวาดไปวาดไป
ไม่รู้ว่าเป็นรูปอะไรอ่ะ
นานี้ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
โอเค
เมื่อกี้ยังพอนึกออกว่ามันน่าจะเป็นต้นไม้ใช่ไหม แต่นี่มันอะไรเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ คืออะไร
เออไม่เป็นไร
ฮะอะไรนะ มันเหมือนอยู่ฝั่งนี้เยอะเหรอ คืออะไร คืออะไรวะเนี่ย รูปอะไรวะเนี่ย
<laughs>
รูปอะไรอ่ะ
นี่นันนี้เขาวาดแล้วนะนันนี้เขาวาดแล้วนะ
แต่ง ฮะ
เออเฮ้ยเหมือนอยู่นะเหมือนอยู่นะ
คืออะไร ฮะดูดิ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้เสร็จแล้วนะคะอ่ะเหลือพี่ Wiki ก่อนนะคะ
เสร็จแล้ว
พี่ Wiki ก็เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พอต้นเสร็จยัง
อ่ะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพอต้นดึงกระดาษออกมาแล้วบอกสิว่าวาดรูปอะไร
บ้านบ้านบ้าน คิดว่าสันนิษฐานว่าเป็นบ้าน
นันนี้คิดว่าเป็นรูปเจ๊คิดว่าเป็นรูปอะไรคะ
สันนิษฐานว่าเป็นบ้าน
เจ๊คิดว่าเป็นรูปอะไร
เรื่องเนี้ย
อะไร
คนป่าอะไรอะ
ไม่หนูไม่รู้ถึงว่าตาม
ยีราฟ
อ่ะคิดว่าเป็นอะไรคิดว่าเป็นอะไร
ลายเส้นอันนี้
นี่หลบกันนี่ซ่อนไว้ก่อน
มันแบบ
จินตนาการจินตนาการ
นี่ซ่อนไว้ก่อน
ตึก
อ่ะเป็นตึกคอนโด
ตึก พ่อว่านี่มันบ้านบ้าน
อ่ะแต่ก็เป็นที่อยู่อาศัยแต่นี่ถูกไหมคะที่นันนี้วาด
ยีราฟเลย
ไปยืนตรงกลาง
ยีราฟเฮ้ย
ยีราฟ
หันมาหันมา
นี่นะคะ
โอ
ข้าวต้นฉบับ
้สัตว์กับสิ่งก่อสร้างไปคนละทางเลยนะครับเนี่ย
ไหนดูหน่อย
แต่นันนี้เขาวาดเหมือนนะ
อ๋อไอ้ตรงนี้
ไหนอ่ะ
อ๋อแม่ตรงเนี้ยของหนูว่ามันคือตรงนี้
เออนันนี้เขาวาดเหมือนนะ
เออก็เหมือนนะแล้ว
เอออันนี้ว่าเหมือน
แต่นะพอต้นไปเป็นบ้าน
ทำไมเจ้ไม่ทำไมเจ้เป็นอันนี้อะไรอ่ะคืออะไร
ไม่รู้ก็ ตอนแรกเปิดมา
หนูว่าตกขอบไปหน่อยความจริงมันควรอยู่กลางๆนะ
ก็ตอนแรกเปิดมานั้นทำแบบเนี้ยวาดขีดโค้งอ่ะถูกไหมโค้งอ่ะ
นี่ ตรงนี้
เออ
นี่พ่อก็อย่างนี้นี่สายฟ้าเลย
เสร็จแล้วมันก็แบบมีเหมือนสามเหลี่ยมอ่ะแล้วมันก็มีอะไร
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
น่ะ
อ่ะ
อ๋อนี่ไงคือ ต้นไม้ป่าไงคือเป็นบ้านของยีราฟ นี่นะครับคือภาพต้นฉบับนี่คือการถ่ายทอดเรื่องราวของผมนะครับจากยีราฟกลายเป็น
บ้าน
บ้าน
มันไม่เหมือนว่ามันเหมือนนกกระจอกที่ใส่หมวกฟาโลนี่เป็นตานี่ก็ปากแล้วนี่ก็ขา
แต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่ามีตานะครับแต่สุดท้ายก็เอ๊ะ ทำไมมีตาที่บ้านเอ
อันนี้
ไม่
อ่ะ
เป็นบ้านแล้วกัน
อันนี้มันไม่ใช่ตา
นี่
เอาของเจ๊ก่อนเลยของเจ๊
พอเป็นบ้านปุ๊บก็เลยใส่ประตูเข้าไปเลย
ของหนูนะคะ ของหนูนะคะก็เป็นต้นไม้แล้วก็กลายมาเป็น
Something
เส้น
นันนี้วาดมั่วๆเลยไม่รู้ว่าคืออะไร
นี่นะคะก็คือกระต่าย
แต่หนูวาดออกมาเป็น
แล้วก็ กลายเป็นโดเรมอน เย
ไม่เหมื้อนโดเรมอนด้วยซ้ำ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เชิญเชิญเชิญ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกัน
มงลงั
บ๊ายบายคร บสวัสดีครับ
เฮ้ย